Thank you for attending today's match.
สวัสดี ครับคุณผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลคาราบาวคัพหรือลีกคัพรอบ
Will you please welcome Manchester United and
4 นะครับ
Chelsea?
อีกหนึ่งคู่บิ๊กแมตช์นะครับ เชลซีกับ
And Chelsea line up today.
แมน Manchester united นะครับ
Number 13, Willy Caballero.
ทั้งคู่แชมป์ 5 สมัยเท่ากันนะครับ
Number 15, Kurt Zouma.
ในรอบที่แล้วคือรอบ 3 เชลซีผ่านทางด้านกริมสบี้ทาวน์มานะครับ
Number 33, Emerson. Number 5,
ด้วยสกอร์ 7-1 ครับ
Jorginho.
ส่วน
Number 14, Timo Bakayoko.
แมนยูไนเต็ด เล่น 90 นาทีเสมอรอสเดล 1-1 ครับแล้วก็
Number 8, Ross
ผ่านเข้ารอบด้วยการ
Barkley. And number 23,
ดวลจุดโทษเข้ามานะครับ
Michy Batshuayi.
มาดู11ตัวจริงครับ เริ่มฝั่งเชลซีก่อนครับ ผู้รักษาประตูเป็น วิลเล่คาบาเยโร่ครับ ทางหลังก็จะมีทางด้านเอเมอร์สัน โทโมริ โคกซูมา ซาบาคอสตาครับด้านกลางเป็นบากาโยโก จอร์จินโญ่ครับ ทางลุกเป็นเมสันเมาส์ รอสบัคลี่ เซนพูลิสิตด้านหน้าเป้าเป็น มิจี้บัชชวยยี่นะครับ ส่วนฝั่งแมนยูครับ ผู้รักษาประตูเป็นซิโอโรเมโรครับ ทางหลังก็มีแอสซี่ยังครับโจนเซมเบ้ มาคอสโลโฮ ฟอโซเมนซ่าครับด้านกลางเป็นเฟสเดมยามาติดครับ ทางลูกก็มีแดเนียลเจมส์ส่วนมาตาทาอิชชองและหน้าเป้าเป็น เมสันกรีนวูดนะครับ
Thank you for attending Wembley Stadium. Enjoy the game.
คู่นี้ นัด เป็นคู่เปิดสนามพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยนะครับ ที่ โอลด์แทรฟฟอร์ดเกมนั้นแมนยูถล่มเชลซีไปถึง 4-0 นะครับ เรียกว่าเป็น แมตช์ล้างตา เลยก็ไม่เชิงครับ ว่าส่วนใหญ่ทั้งคู่ก็เป็น นักเตะผสมผสานนะครับ ทั้งดาวรุ่งและตัวจริงตัวสำรองผสมกันไปนะครับ บอลแมนยูครับโคเซเมนซ่า ย้อนคืนตายิชอง โคเซเมนซ่า มาติสไปที่ โคเซเมนซ่าอีกครั้งตายิชอง โคเซเมนซ่าเข้าในมากรีนวูดเสียบอลกับเอเมอร์สัน เคลียร์ยาวมาครับ มาเชยยี่หมงไม่ถึงแมนยูได้ลุยต่อครับมาติส มาต้าให้เฟสกรีนวูดไหลต่อที่เฟสแล้วครับออกซ้ายเจมส์เฟสกรีนวูด เฟส จังหวะนี้ไปติดโทโมรีครับแล้วเชลซีจะสวน โจวินโย ซาบากอสตา พูลิซิส เพิ่งจะแฮตทริกได้นะครับเกมที่เจอกับเบอร์ลี่ ยังได้อยู่ครับเชลซีเจยินโยไหลที่ช่องไม่ล้ำครับผู้สิทธิ์ย้อนคืนซาปาคอสตา แล้วเปิดมาติดตัวเซเบ้ แถว2ไม่มีใครครับบอลของแมนยูครับ เกนวูดชะลอนิดนึงให้ตายิชองครับเกนวูด โอซิเมซ่ายังขึ้นเร็วไม่ได้ครับ กรีนวูด มาต้า ไปทางขวาครับ มาที่ตายิจอง เซเมซ่าเข้าในครับมาต้าเปิดติดโทโมริ ปากาโยโกยังมีเอเมอร์สันหัวออกมาครับบัชช่วยยี่ เอเมอร์สัน ยังไม่ออกนะครับเมสันเมาส์เอเมอร์สันเปิดบัชช่วยยี่ บัคลี่ครับให้มาที่จอร์จินโย นี่เฟรดได้บัคลี่พูลิซิต บัคลี่แต่ว่าไปติดแอลซี่ยังครับ ฮอลโลโฮ มาต้า มาเจอทีมเก่าด้วยครับฟอนมาต้า เฟส เจมส์ตอนย้อนกลับไปที่มาคอสโลโฮแล้วครับ เฟสข้ามไปที่มาติส ไตอิชอง ซูเมซ่าไตอิชองมาติสนะครับ มาต้า เฟส กรีนวูดให้มาต้า ไหลแล้วเป็นกรีนวูดโอ้โหปลายมือครับของกาบาเยโร่ ว่าได้จบแล้วครับของทาง Manchester united ครับ นะครับเป็นสันกรีนวูด ว่าปลายมือแล้วครับ ทางด้าน กาบาเยโร่ เล่นสั้นนะครับมาต้า เจมส์จ่ายติดบัคลี่ครับ ในดูต่อครับแมนยูลูกทุ่มครับ แดเนียลเจมส์ทุ่มมาครับมาติส เจมส์ให้ฟอร์ซูเมนซ่า มาต้าไปที่ไตยิชองครับแดเนียลเจมส์ เจมส์โดนเบียดโดยเมสันเมาส์แล้วครับเอเมอร์สัน ปายโกให้รัดบัคลี่ มาช่วยยี่ครับย้อนกลับไปที่จอร์จินโย รัดบัคลี่ ข้ามมาได้ครับน้ำหนัก โพลิสิตวัดไปให้บัชช่วยยี่ บากาโยโกให้เมสันเมาส์ เอเมอร์สัน กระชากแล้วให้เมสันเมาส์สับไม่ผ่านไตยิชองครับ แม่เชลซียังไม่ได้จบนะครับไตยิชอง ที่โรโฮครับฟาซูเมซ่าไตยิชองอีกครั้งให้มาติสนะครับ ฟาซูเมซ่าจิ้มมาให้ไตยิชอง เขาโดนดักโดยปากาโยโก้ บอลอยู่ที่เมสันเมาส์ สุดท้ายบอลโดนโฟซูมิซ่าออกข้างนะครับลูกทุ่มของเชลซี บัคลี่พัชช่วยยี่จิ้มมาบัคลี่ มาติสโอ้โห ในจุดโทษครับโอ้โห เอาละครับกลายเป็น เชลซีได้จุดโทษรถ ในเขต โอ้โห เสียท่าเลยครับเมื่อสักครู่นี้ว่าเอาละครับลูกจุดโทษของเชลซีครับ เป็นจอร์จินโญ่ตัวกับโรเมโลโอ้โหบอลใต้คานครับโอ้โหแต่ว่ายังดีที่ แรงพอที่จะเป็นประตูครับครับเชลซีขึ้นนำครับ โอ้ลูกจุดโทษ เน้นความแรงครับโอ้โหแต่ว่าทิศทางเนี่ยยังดีที่บอลโดนใต้คานเข้าไปนะครับ โอ้โห ก็คือเฉียบขาดนั่นแหละครับจังหวะนี้ พุ่งทันก็ไม่ทันแน่นอนครับบอลแรงครับบอลโดนใต้คานแล้วก็ ค่อยๆเข้าประตูไปครับ เชลซีขึ้นนำครับจากลูกจุดโทษของจอร์จินโญ่ นาทีที่ 38นะครับ
Goal for Chelsea, number 5,
เชลซีนำ 1-0
Jorginho.
เจมส์ มาไปที่เฟร็ดนะครับ อาซิยัง เฟร็ด เข้าในครับมาต้า มาติส ไปที่ตาฮิตชอง กระชากแล้วครับตาฮิตชองติดโทโมริแล้วครับ ไปออกมาครับโทโมริ เซโยไปที่เอเมอร์สัน เมสันเมาส์ สุดท้ายโดนดักโดยฟูซิมินซ่าแล้วครับให้ช่อง
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes
กรีนวูดให้มาติส ไปที่ช่องไปที่ ตาฮิต ช่อง
added time.
ไม่ผ่านเอเมอร์สันครับว่า เมสันเมาส์ตาฮิตช่องโอ้โห ฟาวครับจังหวะนี้ เป็นลูกฟรีคิกของเชลซีแล้วครับ2 นาทีทดครบแล้วนะครับ เอเมอร์สันเปิดนี้ก็น่าจะเป่าเลยนะครับ อย่างครับผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ ขอเป็นเชลซีครับนำ Manchester united อยู่1-0นะครับประตูขึ้นนำจาก จอร์จินโญ่ครับเป็นลูกจุดโทษนะครับนาทีที่38ครับ ครับ เราพักกันก่อนครับเดี๋ยวมาชมเกมกันต่อในครึ่งหลังนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ ระหว่างเชลซีกับ Manchester united นะครับครึ่งแรกเป็น เชลซีนะครับนำอยู่ 1-0 จากลูกจุดโทษนะครับของโจจินโญ่ ครับบอลทางขวา พูลิซิช ย้อนคืนมาที่ซาบาคอสตาครับบัคลี่โจจินโญ่ แล้วซัด <laughs> ไปติดกันเองครับไปติดบัตเชยยี่ บอลเป็นของแมนยูนะครับกินวูดให้เดนิเอลเจมส์ย้อนกลับไปมาติส ตาอิชช่อง บอลโดนเอเมอร์สันออกข้างครับ ลูกทุ่มของแมนยู เอชองทุ่มมาครับฟอร์ซูเมนซ่า มาติส มาต้าย้อนกลับไปที่เฟร็ด อาซิยังให้เฟร็ด มาติส กินวูดอาร์กินวูดไปได้ กินวูดไหลมาที่ตาฮิจองไหลเรียกมาแล้วตีเสมอได้ครับโดยควนมาต้าอาครับ1-1ครับโดยควนมาต้าครับ แมนยูตีเสมอได้ครับเปิดจากครึ่งหลังมาไม่กี่นาทีดูครับจังหวะที่กินวูดให้ตาฮิชองครับไหลมาให้ควนมาต้าครับ แนวรับของเชลซีไม่ทันระวังครับ มาต้าลงๆแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ นี่ครับโอ้โหเซ็งเลยครับแฟรงค์ลัมพาร์ด นาทีที่54ครับ ครึ่งหลัง9นาทีครับ แมนยูตามตีเสมอได้
Goal for Manchester United, number 8, Juan Mata.
เอาครับ มาเริ่มกันใหม่ครับ เมสันเมาส์ ข้ามไปที่จอร์จินโญ่ครับ พูลิซิส รอดบัคลี่ พูลิซิสย้อนกลับไปที่จอร์จินโญ่ จ่ายไปติดไตฮิชอง ไตฮิชองได้ครับไตฮิชอง เข้าในมาที่กรีนวูดแล้วไหลที่ช่องอาร์ฟแต่เอเมอร์สันถึงก่อนครับบอลค่อนข้างแรงครับ ย้อนกลับไปที่คาบาเยโร ซาบาคอสตา พูลิซิตให้มาจอร์จินโญ่ กลับไปที่พูลิซิตอีกครั้งแล้วครับ ซาบาคอสตาให้จอร์จินโญ่ รอดบัคลี่ พูลิซิส ยังไม่ให้ย้อนกลับมาให้ซาบาคอสตา จอร์จินโญ่ โอเยโก้ให้จอร์จินโญ่อีกครั้งครับซาบาคอสตาเสื้อแดงเต็มไปหมดครับพูลิซิตไหลติดตวนเซมเบ้ครับแต่เอาดักได้ ปาช่วยยี่ปั่นโอ้โหเข้ามือโรเมโรครับแม่ เกือบจะ พลาดท่าเหมือนกันครับมันจะมาสกัด มาต้า อาซิยังให้มาต้าครับเฟร็ด อาซิยัง ให้เฟร็ดแล้วครับ มาต้าย้อนกลับไปที่อาซิยังครับเจมส์ มาต้าชิงกรีนวูดอาร์ฟควรมาต้า มาต้าได้ครับมาต้าแล้วไหลเรียกติดโทโมริครับ ได้โดยต่อครับแมนยูแดเนียลเจมส์ โยกเข้าใน เจมส์ยังไม่ให้ติดบากาโยโก้ครับ Chelsea จะสวนบัคลี่บาช่วยยี่ขึ้นไปบัคลี่ครั้งครับไปทางขวาพูลิซิส ได้เลยครับพูลิซิส ข้างหน้ารอแล้วครับพูลิซิสแล้วเปิดแล้วโอ้โรเมโรโอ้โหไม่มีตัวซ้ำ บอลมาที่ตาอิชองครับ เฟร็ดตาอิชอง มาติส แอสซิยังครับ มาติสครั้งแดเนียลเจมส์ บอลโดนซาบาคอสตาออกข้างครับ
Substitution for Manchester United coming off the pitch, Number 8, Juan Mata.
มาติโอโควาซิครับลงไปแทนเมสันมาครับส่วนแมนยู
Number 15, Andreas Pereira.
เหมือนจะ ส่งอันเดรสเปเรล่าครับไปแทนควนมาตา อาชียังให้มาครับอันเดรสเปเรล่า ดานิเอลเจมส์ มาติส ตายิชช่อง มาติสให้โฟซูเมนซ่าครับมาติส ตายิชช่อง โฟซูเมนซ่ามาติส ตายิชช่องแล้วครับ ไม่ผ่านโทโมริ มีมือครับของโทโมริ เป็นลูกฟรีคิกของแมนยูแล้วครับ ลุ้น ประตูขึ้นนำครับของแมนยูครับลูกฟรีคิก อายิชชองครับเปิดมาเสา2ติดโทโมริบอลติดบากาโยโก้สปาคอสตาครับให้เอเมอร์สัน เจนโยเอเมอร์สัน มาทางซ้ายครับโพลิซิส บัชชัวยี่โอ้โหจ่ายเสียครับ มาติส งัดข้ามมาหาโฟซูเมนซ่า มาติส โฟซูเมนซ่าไหลต่อที่อันเดสเปเรล่าแล้วครับ ทางอิชช่อง กลับไปที่มาติส ทางอิชช่องอีกครั้งมาติส ไหล <laughs> ไม่ผ่านจอร์จินโย กลับไปเยโร่ ครับ
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes
เอเมอร์ สัน พอ2 นาทีเท่านั้นครับในครึ่งหลัง
added time.
เอเมอร์สัน จอร์จินโยให้โควาซิชแล้วครับ แล้วก็จบเกมครับคู่นี้เสมอกัน 1-1 ครับ ปกตินี่ต้องต่อเวลาครับ อีก30 นาทีแต่ว่าในเกมเนี่ยมัน เขาให้ดวลจุดโทษเลยนะครับก็ พาทุกท่านดูจุดโทษเลยแล้วกันนะครับ ว่า ใครจะแม่นกว่ากันนะครับ ก่อนหน้านั้นมาดูไฮไลท์กันก่อนครับ ลูกยิงของกรีนวูดครับ super save เลยครับทางด้าน คาบาเยโร ประตูขึ้นนำของเชลซีครับจุดโทษจากจอร์จินโญ่ครับโอ้โหบอลเช็ดใต้คานครับ น้ำหนักนี่แรงเลยล่ะครับ มีประตูตีเสมอของแมนยูครับ แต่ว่าเปิดเรียกแล้วครับตีจองแล้วควรมาต้าจอจอครับ ครับมาลุ้นจุดโทษครับคนแรกของเชลซีครับจอร์จินโญ่แล้วโอ้โหโรเมโรแก้ตัวได้ครับ คนแรกของเชลซีไม่เข้ามาดูคนแรกของแมนยูครับอาดิสเปเรล่า 1-0 ครับแมนยูขึ้นนำ โรบัตช่วยยี่โอ้โหโรเมโรอีกครั้งครับโอ้โห2เซฟ คนที่2แมนยูเอ้าเฟร็ดโอ้โห ไม่เข้าครับ คนที่3จอร์จินโญ่โอ้โหโรเมโร โอ้โห3ครั้ง3เซฟครับมาดูคนที่3ของแมนยูครับแล้วโอ้โห ไม่เข้าครับข้ามคานไปเฉยครับ แล้ว เข้าแล้วครับพูลิซิส 1-1 ครับดูคนที่4ของแมนยู อาซียังเอ้าโอ้โห โดนคานมา คนที่5ไม่เข้าอีกครับโอ้โหสวอตต้า โอ้โรเมโร4เซฟครับโอ้โห โอ้โหนัดการตีนบอร์ดหมดเลยครับ คนสุดท้ายของแมนยูถ้าเข้าก็จบแล้วครับกรีนวูดโอ้โห กลายเป็นแมนยูแม่นกว่าครับ5คนเข้าไป2ครับ เชลซีเข้าแค่คนเดียวครับ4ครั้งโรเมโร super save เลยครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้าครับคู่นี้แข่งในวันพุธที่30 ตุลาคมครับเวลา 3:05 น.นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ